สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ จะมาเล่น เดอะซิม สามให้ดูนะคะ งั้นมาดูกันเลยค่ะ มันก็ แป๊บนึงนะคะ เขาก็กำลังดูหนังกันอยู่นะคะ โทษทีค่ะ เดี๋ยวไปดูเขาที่ ให้เขากลับบ้านกันดีกว่า เนาะ ก็วันนี้ก็ อยากแค่เล่นให้ดูนะคะ เพราะมันก็ไม่มีอะไรมากนะ เพิ่งออกกันมาจากโรงหนังอะ ก็มันก็จะค้างนิดนึงนะคะ โอเคนะคะ เขาก็จะมาถึงบ้านกันแล้ว อ้าว เดี๋ยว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  มานอนก่อนแล้วเหรอ วันนี้จะให้เขานอนคนละเตียงกันดีกว่า เดี๋ยวจะได้ไม่ต้องไปนอนสายตื่นสาย ไปนอนสายอะไรล่ะ <laughs> งง ก็จะปิด ไฟทุกดวง เพราะว่า ไม่รู้นะว่าทำไมเมาส์มันเป็นแบบนี้อ่ะ ภาคนี้เราก็จะตัดไปตอนเช้าเลยดีกว่า เอ้ยไม่ต้องตัดแหละ เช้าแล้ว เช้าสนิท ตื่นแปดโมงไม่ได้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  แปดโมงเลยเหรอ นอนหลับสองทุ่ม ไม่เอาไม่เอา ตื่นได้แล้ว เปิดไฟทุกดวง ทำไมภาพมันค้างอ่ะ โอเคนะคะ ก็จะให้นางอาบน้ำนะ จะได้ไม่ต้องสกปรก นะคะ โอเคนะคะ นางก็ กำลังอาบน้ำอยู่นะ อาหารเช้าที่นางทำไหมอ่ะ อืม เลิกนอนได้ แล้ว โอเคนะคะ ก็จะให้นางทำอาหารดีไหมเนี่ย ทำอะไรดีล่ะ แพนเค้กไหม อ่ะแพนเค้กก็แพนเค้ก แพนเค้ก ก็ใครอยากจะแนะนำอะไรก็ แนะนำเข้ามาได้นะคะ เที่ยงล่างเลยนะ เพราะว่าเพิ่งเริ่มเล่นเอง เดี๋ยวจะให้ซูซานล้างมือ แล้วก็ ใช่โอ้ยไม่ล้างมือดีกว่า แปรงฟันเลย ของเรามันก็จะใช้เมาส์เลื่อนไปมาได้นะ ให้สุสา สุสาจัดที่นอนดีกว่า
Ugh.
จะ
Nurka Rita.
สงสัยอุ้ยตาย ทำไมใส่ชุดนอนนะ เขา เปลี่ยนชุดให้แล้ว
Oh.
ไม่ใช่หรอ เฮ้ยเดี๋ยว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 
Ugh.
ไปนอนเลย นี่ เปลี่ยนเครื่องแต่งกาย เอาชุดนอนเปลี่ยนเป็นชุดนอน เมื่อกี้ชุดทำงานเหรอ น่าจะใช่ เปลี่ยนเครื่องแต่ง อาชีพ
Virzo.
เดี๋ยวอาชีพอะไรอ่ะ ทำไมใส่ชุดแบบนี้อ่ะ
Arbuckles now Bupachaza for Brotu.
Uh-huh.
Yebatuni. Kagan Crone and Vampin Such about.
แป๊บแป๊บเดี๋ยวเราจะไปดูชุด งานให้นะก่อนแป๊บนึงนะ
Mm-mm-mm.
เปลี่ยนเครื่องแต่งกายชุดอาชีพ ไม่ไม่ต้อง ต้องเปลี่ยนเราเปลี่ยนเปลี่ยน จะเปลี่ยนชุดทำไมโป๊หมดเลย จะไปไว้งามน้ำหรอจะไปว่ายน้ำแน่เลย
Oh. Auntie.
ปวดท้องหิวข้าววางไว้เถอะ นี่ไงความหิว ทำไมเมาส์มันดับดับติดติดเอ๊ะ
Mm. Hmm.
นางก็กินแพนเค้กอยู่นะคะ
Mm. Mm.
อาบน้ำหมอ พอแล้ว อะไรเนี่ย อ๋อ กินสกปรกจากถังขยะแหละ แล้วก็
Ugh. Chihuahua Tutu.
ทำความสะอาด
Ugh.
ทำความสะอาด เอาไม่ทำ ทำ แล้วค่อยล้างมือ แปรงฟัน ดูนางทำสิคะ ขัดถูขัดถูเมา
Arbuckles Nabu Pachanza for Broti. Yebatuni. Can't get a groan and vamping such about Dookie Kelky.
ทำไม กินเอากินอาหารล่ะ ทำไมไม่กินอาหารแม็กซ์คอชีส
Arbu Grimpy.
อยากเลี้ยงสัตว์นะแต่ไม่รู้ว่าจะเลี้ยงได้ไหม
Zappo.
อะไร
Whackaboonie
อ๋อ
Ugh!
ล้างส้วมไม่ได้
Oderna Weeby! Ugh. Ah! Niborgo! Best!
Bana Wacko. Yo Blit.
ล้างมือหรือยัง ล้างก่อน
Arnu Bibzawe.
Ugh!
Yeko Tan.
Chihuahua Tutu!
Yebcha.
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยว
Ugh.
เราเปลี่ยนที่ให้นางแล้วกัน เอ้า ตรงไหน เดี๋ยวกดเฮดก่อน เดี๋ยวให้นางเดินไปที่อื่นก่อนเนาะ เดี๋ยวเราค่อยทำทำตรงโซนนี้แล้วกัน
Arbuckles Nabu Pachanza for Broti.
สมัครเป็นผู้รัก
Yebatuni. Can't get a groan and vamping such about Dookie Kelky.
กฎหมาย ซิมของคุณวาดภาพอนาคตที่สดใสไว้กับนายจ้างทั่วเมืองตรวจสอบหนังสือพิมพ์หรือคอมพิวเตอร์
Arbu Grimpy, Zapooch. Turnabat, Yotsu Batan, Zappo Chikipi.
เพื่อดูตำแหน่งงานที่ว่างอยู่ นอกจากนี้คุณยังสามารถไปดูสถานที่และสมัครเพื่ออนาคตสดใส
Whackaboonie out.
รางวัลชีวิตหกร้อยบาท
Yo, Banna Wacko. Yo, Blit. Yo,
คลิกขวาเพื่อยกเลิก คลิกขยายเพื่อยืนยัน
Arnu Bibzawe, Yeko Tansy, Yecha.
เอ้ยคลิกซ้ายสิ นึกว่าคลิกขยาย คลิกขวาดีกว่าเพราะเรา
Ooh.
เอ้า ยังไม่ได้กินเหรอ แล้วจะทำอาหารทำไม
Arbuckles Malbu Pachanga for Protein.
อ่าทำก็ทำแล้วแต่
Yebatuni. Kegana Cronin, Vampin Such about Dooku Kauki.
เราสงสัยมานานละและถังขยะคืออะไร เต็มไปด้วยความสกปรก สิ่งของสกปรกขยะและอาหารเน่าเสีย
Arbu Grimpy, Zampooj.
ย่อมไม่ก่อให้เกิดความน่ามอง
Fitanabat, Yotsu Fatan, Zappo Chikipi.
หรือ น่าดมหรอก
Wackabunitsow. Oobla, Oobla.
งั้นก็แสดงว่า ไอ อาหารที่เหลือนี้ก็
Uh-huh.
Ubana Wacko. Yoblet, Yoblet.
เน่าแล้วสิ
Mm.
เอ้ยเดี๋ยว
Mm.
Anu Bibzaware, Yako Tans,
ขนาดใหญ่ตรวจสอบตารางความเรียบร้อยบนชาย ชายหาด ตรวจสอบความเรียบร้อยงั้นเหรอ โอเค นางก็
Kegana Cronin, Vampin Such about Dooku Kauki.
ออกไปจากโซนห้องน้ำแล้วเนาะ เราก็จะเอาอ่างล้าง
Chip. Wanna
ออกละกัน แล้วก็
Arbu
จะไปไว้ตรงนี้
Grimpy, Zampooj.
ให้ให้นางอาบ
Fitanabat, Yotsu Fatan, Zappo Chikipi.
อาบน้ำตรงนี้เนาะ เดี๋ยวไปทางก่อนดีกว่า ห้องน้ำโคตรเล็กเลย ประมาณนี้แหละ โอเค ดูสิว่า ละล้างมือได้ไหมเนี่ย ลองล้างมือซิ
Servo! Sham!
ทำไมอีกอะ โอ้ย เรื่องมากจริง ก็เป็นแบบนี้แหละ ซิมชอบ เรื่องมากขี้บ่นจุกจิก อะไรอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้ นะ ให้เขาเจ้าของ จัดเตียงเลยนะ
Debular,
จัดจัดจัดเตียงเตียง
Chance Dukes. Yabusa
โทษทีค่ะ
Raduni.
วันนี้ เอ้าทำไมไม่ไปทำงาน วะงง ให้นางหาแฟนดีกว่า ไว้จะได้มีลูกเร็วๆเนาะ ทำไมอยู่บ้านคนเดียวอ่ะ โอ้ย งานก็ อดเจอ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  เว้ยจะมาพักผ่อนอย่างเต็มที่ เอิ่ม ก็จะให้นางทำอะไรดีล่ะอ๋อนี่ไง รู้แล้ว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  ให้นาง ตรวจสอบความเรียบร้อยเนาะ แล้วก็ให้มาที่ ไปที่ชายหาดวอเตอร์ ไม่ต้องนั่งแล้ว อ๋อ เดี๋ยวไปดู นางกันดีกว่าแล้วจะให้เดี๋ยวเราจะโชว์ชุดว่ายน้ำด้วย มีแต่อันน่ารักน่ารักน่าชัง เดี๋ยวพอ เล่นน้ำเสร็จนะ ก็ จะให้กลับบ้านแล้วก็จะให้กลับบ้าน พอกลับบ้านมาเสร็จ เฮ้ยไม่เอา ยังไม่กลับ เพราะว่าจะให้นางสองคนโชว์ชุดว่ายน้ำใช่ไหมล่ะถ้าเผื่อกลับบ้านก็คงจะไม่ได้เห็นชุดว่ายน้ำของนาง อุ้ยเมื่อกี้ไม่มีรถ ก็จะเป็นพ่อดำ เอกเซ่ กลัวมากเลย มันชอบตามมีเซมเลยนะเนี่ย โอเคค่ะ อ้าวไหนถึง ใช่ค่ะอยู่ไกลงั้นเหรออ๋อนางกำลังวิ่งลงไป เราก็ยังงงอยู่นะว่า The Sims สามภาคสี่อะที่พี่ลินบอกอะเราเปิดเข้าไปดูในโปรแกรมเกมแล้วนะ มันมันจะเห็นภาพอยู่ในร้านด้วย เพราะว่าเราดูวิดีโอ ของที่เกมเขาให้มา แต่โหลดชุดไม่เป็นไว้ตายทำไมปวดเยี่ยวล่ะ โอ้ยอดเล่นนะ ชิงช่องตรงนี้ได้ปะ โอ้ยเดี๋ยวมันอับอายขายที่หน้า ไม่เป็นไรช่างเถอะไม่บอกละ ใครวะไม่ไม่ไม่ มา ว่ายน้ำ อ๋อเดี๋ยว เขาว่ายน้ำไม่เป็น เฮ้ยคนจมน้ำมาช่วยดิมาช่วยมาช่วย ช่วยชีวิตเร็ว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 มาช่วยชีวิตลงพักผ่อนไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง อ๋ออีบ้า เออเร็วเร็วมาช่วย ไอ้ซูซาบ้าเร็วเร็ว อ๋อโดนชักช้าอยู่นั่นแหละ เอาหัวเราะเขาอีก อุ้ยซิมเราบ้าจริง อ๋อเร็วเร็วเร็วช่วยชีวิตเขา รอดชีวิตสักที ทำไมอ่ะเลิกเล่นเดี๋ยวนี้มา มาไว้ที่นี่เลยเดี๋ยวนี้อ๋ออ๋อ เย่เย่เย่ กว่าจะรอดตายนะแก แม่ไอซูซาบ้ามันก็ ช่างเลี้ยงจริงๆ เฮ้ย โจเลวินตัน
Uh, Yard.
เฮ้ย
Oh. Soup.
เขาอยากเป็นแฟนกับไอ้เนี่ยเขาอยากเป็นแฟนกับไอ้ โจเลวินตัน แต่ว่าเป็นไม่ได้ ไม่ทำไม นะ เอาว่ายไปไหน เดี๋ยวเราจะมาโชว์ชุดว่ายน้ำกัน อ่ะเดี๋ยวให้ดูชุดว่ายน้ำของซูซ่าของเรากันมันมีซูหลายซูจำไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะ นี่นะเราใช้เมาส์ขยับได้ จะเป็นชุดสีเขียวนะแต่ของซูซานจะสวยกว่า นี่ของซูซานจะเป็นลายไฟ ทำลายไม่ได้หรอ ทำลาย
Ah.
Oh.
Woo! <laughs> Gibay! Garbage!
Uh, soup.
Oh! Oh! Taggy!
ไว้เยอะล่ะ
Oh!
ทำไมเป็นไร
<laughs>
หมดพลังงานกลับบ้านกลับบ้านเละกลับบ้านกลับ บ้าน
So so.
มานอนเดี๋ยวก็สลบหรอก
Cheap Johnny Safasim, Z?
กลับ บ้านไปนอนกลับ
Sazun, Sasim,
บ้านไป
Zabu.
นอน
Naka Blinko. Pixafidna. Harzebni Welky.
Aga will Fesmo Gabahi. Her gossip? Laza. Vert?
Jubya. Sweet. Yana Badwiba Tigato.
โอเคนะคะก็
Raba Gazida.
จะมา
Zebi. Josepto Mabazibi Rebiki.
ให้พวกเธอกลับบ้านกัน
Mahepto will be Z.
Howda Hilp.
เขากลับยัง
Vandia Fondaglarn.
อ๋อกลับบ้านค่ะ
Donka Duza. Teague.
ต้องคุยอะไรไม่ต้อง
Sa, Sasim.
Mm-hmm.
คุยไม่ต้องคุย ก็เดี๋ยวก็ไปบ้านเลยนะคะ จะให้นางสองคนนี้นอนด้วยกันดีกว่าวันนี้เพราะว่าไม่รู้ทำไมนะวันนี้เอิ่มเหมือนจะเป็นวันพุธน่ะอ่ะใครโทรมาหาแป๊บแป๊บแป๊บโอ้รับโทรศัพท์
Mm. Mm.
อ๋อจะตายอยู่แล้วไปไปงั้นกลับบ้านโอเค
<laughs> This is nice.
กลับบ้านเร็วๆเดี๋ยวตายเอาไปไหนแล้ววิ่งกลับเลยเหรอพูดจริงว้ายลูกแม่ตายแล้วลูกฉันโอ้ไหนโอ้ยไม่ต้องยังไม่ต้อง ไปจอดอยู่ตรง ตรงต้นเนี่ย อ่ะไอที่ มันเป็นต้นสองต้นใช่ไหมก็จะมีต้นหนึ่งอยู่ ข้างๆนั่นแหละอยู่ตรงนั้นเลยเป๊ะๆเลย เดี๋ยวเข้าไปดู อย่าขี้โมโหก่อน เบื่อหน่ายเอ้า เบื่อไม่ได้ อาบน้ำเลย เมื่อเวลาหน้าอาบ
Ugh. Oh, dare not Weeby.
เออใช่
Ugh.
มันต้องขายตัวนี้นี้ทิ้งอ่ะไม่เอาละไม่เอา ขายทิ้งดีกว่า เอ่มตัวนี้ แล้ว เดี๋ยว ห้องอาบน้ำ ห้องน้ำห้อง ฝักบัว แป๊บรอดูก่อน เอาสีดำเนี่ย เชฟ อาบน้ำให้เต็มที่เลยลูกแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเราดูก่อน มันอาบอาบฝักบัวอาบอ่างกันอาเย่ เราจะให้นางงห้องเดียวกันนะ นอนหลับ ก็โอเคพอละ เดี๋ยวปืนสายนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอิม รถของเล่นเก็บได้ นี่เก็บมาโยเดี๋ยวให้ให้พวกเขาให้ของขวัญ ของขวัญกันได้ไหมเนี่ย เออลืมไปว่า ซิมเรายังเล่นมาไม่เท่าไหร่เลยก็นะ งั้นวันนี้คงจะต้องจบเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ